กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้อีแม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิชวนพี่ชวนน้องมากินตับหวานแซ่บๆพริกภูเขาไฟคือเก่าล่ะค่ะ โจ๊ะโจ๊ะพันเม็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า บอกมาน้ำลายแตกโจกๆจ้า มาเด้อจ้าผู้ใดหิวข้าว หาข้าวหาน้ำมากินกับอีแม่แม่ลีเด้อเผ็ดๆแซ่บๆตับหวานเลือดย้อยปกๆ <laughs> อีแม่เฮ็ดสุกห่ำๆเลยจ้าบ่ดิบบ่สุกปานใดเอาพอดีพอดีจ้าหวานๆจ้ามาเด้อบ่ว่าหลายอย่าห่างจ้าขอบคุณค่ะ โจ๊ะๆนำกัน อืม อืม แซ่บกว่า อืม คุยพริกพี่น้อง อืม Spicy hot very spicy yummy yummy อืม อืม ระหว่างตอนนี้ไงแล้วพี่น้องอืมคุยใช่พริก คุยเอาอืม อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <coughs> เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแซ่บคักอีหลีลองไปหามากินนะจ๊ะตับหวานพริกพันเม็ดโจ๊ะๆแซ่บๆเลยจ้ะ Spicy hot liver <laughs> very yummy. Wanna join with us? Thank you for watching my video. ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า พี่น้องทุกคนด้วยจ้าเด้อฝากติดตามอีแม่แม่ดีนะด้วยจ้าเด้อขอกำลังแรงใจนะเด้อจ้าเด้ออีแม่ก็สิแวะไปชม บ้านเพื่อนๆทุกคนคือกันนั่นแหละจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะนี่อีแม่ก็มากับลูกๆคือเก่าปั่นข้าวเหนียวอยู่ข้างหลังอีแม่พุ่นนะจ้า <laughs> กินเผ็ดนำแม่บ่ได้ฝากกำลังใจให้อีแม่กับลูกๆแหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า